สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไมค์อีกแล้วนะคะ นี่มันก็จะมารีวิวสกุชชี่ Peach I Bloom I love peach นะคะ I love peach อันนี้เป็นของ I Bloom นะคะ คือไมค์ทำเองนะคะ อันนี้ ไมค์ก็ไม่ได้สอนเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าไมค์ขี้เกียจรอมันแห้งนะคะ อันนี้ไมค์ทากาว 3-4 รอบแล้วก็ลงสีเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังเพกกี้ I Bloom I เป็นรูปหัวใจ <laughs> นี่นะคะ บูมตัวนี้มันก็จะเป็นใบสีเขียวๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดง สีชมพูแล้วก็สีแดงอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวเรามาบีบกันเลยนะคะ บีบกันเลย ก็ถ้าเกิดแช่ตู้เย็นมันจะสโลว์นะคะ ไม่แช่ก็สโลว์อยู่นิดเดียวนี่ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ